Morning ค่ะ เดี๋ยวไปวิ่งกันค่ะ สัก สิบห้า นาที สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยว Jumjum จะพาไปชม รอบๆหมู่บ้านนะคะ <laughs> ว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งเนี้ย เออ มันน่ารัก น่าค้นหาแค่ไหนนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านทางผ่านค่ะ เหมือนแบบว่าเป็นหมู่บ้านแบบที่พักรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสวยงามทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีภูเขาให้เราแบบเดิน hiking กัน มีธรรมชาติด้วยภูมิประเทศของ ที่เนี่ยนะคะ ของ Scotland นะคะ ของอังกฤษ เขาก็ มีแม่น้ำ มีภูเขา สวยๆนะคะ ภูมิภูมิประเทศเขาสวยอะค่ะนะคะ และที่สำคัญก็คืออากาศไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมากค่ะช่วงนี้นะคะ warm up กันก่อนค่ะ warm up นิดนึง ก็ warm up เสร็จ แล้วเราก็จะไปวิ่งกัน <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวไปวิ่งกันเลย มีเวลาไม่มากนะคะ เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงเราก็ จะไปเดินทางกันต่อแล้วค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้เช้านี้สวยมากๆ เห็นไหมคะ น่าวิ่งไหมล่ะ เห็นไหม <laughs> อันนี้รอบๆ campsite ค่ะ นะคะ ก็มีป่าด้านหลัง ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไป เส้นทางนี้กันนะคะ เส้นทางเมื่อวานที่ขากลับ เพราะว่าเห็นแล้วเป็นก็คือไม่แฉะนะคะ เป็นพื้นปูนที่เราพอน่าวิ่งได้ เอาละค่ะ ไปวิ่งกันเลย ทางที่วิ่งค่ะ เช้านี้อากาศดี อากาศดีมากๆเลยค่ะ วิ่งแค่นี้แหละเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน ก็เดี๋ยววิ่งกลับนะคะ เดี๋ยววิ่งกลับกัน ที่แรกนะคะ โดยส่วนตัวสำหรับจุ๋มแล้ว การที่เรา ได้มีงานทำทุ่มเทกับงานทำงานหนักๆนะคะ แล้วพอเราได้แบบ holiday หรือพักผ่อนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า holiday เรามัน special มากๆนะคะ ก็คือ จุ๋มจะเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกครั้งที่ มี holiday หรือว่ามีเวลาได้หยุดพักผ่อน คือเวลาถ้าถ้าไปพักผ่อนเนี่ยสถานที่นั้นๆน่ะ เราจะไม่อยากแบบนอนอยู่บนที่นอนเลยค่ะ อยากจะลุกออกมาแบบทุกเช้าว่าเอ๊ะมันจะมีที่ไหนนะที่สวยๆที่ให้เราต้องไปแบบไปดูที่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจุ๋ม มีความรู้สึกว่า อ่าโลกเรายังมีอะไรที่ รอให้เราไปเจอ รอให้เราค้นหา มีสถานที่สวยๆนะคะ มีสิ่งแปลกๆและมีผู้คนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีผู้คนที่ เอ่อน่ารักน่ารักให้เราได้พูดคุยให้เราได้รู้จัก ระหว่างการเดินทางการท่องเที่ยวของเราอยู่เสมอนะคะ ก็ จุ๋มเป็นส่วนเล็กๆที่อยาก แบ่งปันประสบการณ์นะคะ การเดินทางนะคะแบบสบายๆสไตล์จุ๋มๆนะคะ ก็คืออยาก เอา ประสบการณ์การเดินทางส่วนหนึ่งแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นได้ได้รู้จักโลกอีกมุมหนึ่งอีกใบหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคน ก็คือจะมีพลังในการทำงานนะคะ แล้วก็ใช้วันหยุดนั้นให้มีประโยชน์ หมายถึงว่า ให้คุณรู้สึกแบบมีความสุขที่สุดได้พักผ่อนเต็มที่ในแบบที่อ่าคุณต้องการในแบบของตัวเองนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเป็นแบบที่จุ๋มชอบนะคะ ก็แบ่งปันให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ ก็ enjoy สดชื่น สนุกไปด้วยกันค่ะนะคะ ก็วันนี้เทปแรก ที่หมู่บ้านนะคะ Tyndrum ในใน Scotland นะคะ วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วค่ะ แต่ว่าก็ พาไปดูนะคะ รอบๆหมู่บ้านนะว่ามันจะน่ารักคิคุอโนเนะ <laughs> หมายถึงว่า มีอะไรให้เราได้ได้ดูได้ตื่นเต้นได้มีอะไรน่าสนใจ หมู่บ้านนี้มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจน่ามามาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ก็รอติดตามนะ ก็เดินมาเจออีกหนึ่ง campsite นะคะ เป็นทั้งโฮสเทลและ campsite ด้วยนะคะ four star ทีเดียวนะคะ four star hostel ก็มีรับ motorhome นะคะ มี Tiger Hut มี camping ให้นี่ค่ะ มี Hub Pod House ให้ มี Chalet ให้นะคะ ก็มีหลายแบบแบบที่พักเห็นไหม นะคะนั้นก็จะมี pod ให้ ก็น่ารักทีเดียวค่ะ ก็เป็นที่เที่ยวอะนะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เราเดินไปถึงตรงนี้นะคะ มีป้ายบอกนะ ไปเส้นขวานะคะ ก็จะเดินไปอ่า West Highland Way นะ เป็นทางเดินนะคะ อ่า เมื่อเมื่อวานนี้ดูแล้ว ถ้าเดินไปที่ Crianlarich ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ มันเป็นภาษาสกอตนะคะ อันเนี้ยจะใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงกว่า เออ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นั่นแหละ แต่ถ้า เอ่อ คือมันมันจะมีไปเส้นนี้แล้วก็ไปเขาอะไรนะ ลุย L U I อะค่ะ อันเนี้ยจะใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงสี่สิบไม่แน่สามีจะพาเดินเปล่าแต่อยากไปมากนะคะ ถ้าอากาศดีนะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ซ้ายทางนี้ก็จะเป็น West Highland Way ก็คือ อ่า ตัวเนี้ยก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็เดินรอบๆหมู่บ้านกันค่ะ ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาดูนะคะ ก็จะมีนะคะ เขาก็จะมีบอกไง มีบอกนะคะ หมู่บ้านรอบๆหมู่บ้าน อ่า ภายใน อ่า รัศมีนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็คือตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเดิน <laughs> รอบๆเลยค่ะ วันนี้เดินคนเดียวนะคะ เนี่ยค่ะที่พูดเมื่อกี้นะคะ ลักษณะของที่พักที่นี่เขาก็จะมีนะคะ ตรงบอร์ดนะ ว่าที่พักที่ By the Way Hostel and Campsite เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ น่ารักทีเดียวค่ะ ก็เป็นท่องเที่ยวแบบ สไตล์ยุโรปอังกฤษนะคะ ทางรถไฟข้ามทางรถไฟจากฝั่งนู้นมานะคะ จากฝั่งหมู่บ้านมานะคะ ก็ <laughs> นะคะ นะ ก็จะมาถึงตรงฝั่งที่เราจะเข้าไปนะคะ เขาเรียกว่า Forest Forestry Commission Scotland นะคะ อ่า Tyndrum Footpath นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นทางเดินอะค่ะ เอ่อ ธรรมชาติอะนะคะ ก็คือเป็น forest เป็นป่านะคะ เห็นไหม เขาก็จะมีแบบนี้ให้ Kipston ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู นี่คืออะไร แล้วก็ Colonist and Bel Bellui นะคะ อ๋อ เดินไปเบลหลุยได้ เอ่อ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กิโล เส้นเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวดู <laughs> สามีจะพาไปไหม เดินข้ามมา อ่า เข้ามาตรงกลางหมู่บ้านแล้วค่ะ ก็มีคนเห็นไหมคะ hiking นะคะ นักท่องเที่ยว เขาก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปเดิน hiking อ่ะ แล้วก็มาทานข้าวเช้ากันตรงเนี้ยค่ะ Real Food Cafe ดูแล้ว popular มากๆเลยค่ะ ทั้งกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะคะ คิดว่าอาหารน่าจะอร่อยทีเดียว ก็ อาหารส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นอาหารฝรั่งอะเข้าใจไหม Fish and Chips roast อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อาหารเอ่อหวานก็จะเป็นพวกอ่าอะไรนะอ่า toffee pudding อะไรอย่างเงี้ยคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไปทุกที่อะก็คืออาหารพวกเนี้ยต้องเจออะเออบางทีมันก็เบื่อไงนะ ก็จะเป็นสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะอังกฤษอังกฤษอะค่ะทานอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงกลางกลางอ่าหมู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเดินไปซื้อนมให้คุณสามี ก็เป็นหมู่บ้านทางผ่านที่แบบน่ารักน่ารักแล้วก็มีเขาเรียกอะไรล่ะ มีที่ให้เดินออกกำลังกายตามสไตล์คนอ่ายุโรปอะนะคะ เขาก็จะไปอ่า hiking กันหาที่เดินกันธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกสบายทีเดียวนะคะ ก็คือมีที่ทาน มีโรงแรม มีที่ทานข้าว มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อ เสียใจอยู่อย่างหนึ่งนะ เหมือนที่บ้านเลยค่ะ เหมือนที่ที่อยู่อะ มันเป็นมันเป็นแบบที่เขานิยมเที่ยวกันใช่ไหม มันก็ spoil เขาเรียก community คนที่อยู่อะ คนที่ซื้อบ้านแล้วอยู่อะนะคะ กับคนที่ซื้อบ้านแล้วเพื่อทำเป็น cottage ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าคนที่เขาอยู่ประจำอะ มันน่าเบื่อน่ารำคาญไงนะคะ ก็คือแบบพอหมดหน้า หมดหน้าท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมู่บ้านก็จะเงียบมากๆเลย คือเขาก็อยากอยู่กันแบบเงียบๆกันใช่ไหมคะ แต่มันก็เข้าใจแหละ <laughs> ก็คือชีวิตมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหม คนที่เคยอยู่เก่าๆอ่ะก็ตายไปมั่งอะไรไปมั่งใช่ไหมคะ คนรุ่นใหม่มา คนที่มาอยู่ใหม่ บางคนก็ลงทุนซื้อบ้านให้เช่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เห็นไหม ก็มีรถมอเตอร์โฮมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็ท่องเที่ยวกันแบบนี้นะคะ ก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติก็ต้องเที่ยวแบบมอเตอร์โฮมนะคะนะอันนี้อันนี้กลางหมู่บ้านแล้วค่ะ หมู่บ้านนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆเอ่อสามีบอกว่าเป็น เป็นเอ่อหมู่บ้านที่เป็นทางผ่านอะนะคะ ก็คนก็พักกันเยอะก็ popular ทีเดียว คือเท่าที่เดินเนี่ยเอ่อเห็น campsite แล้วอะสองแคมป์อะขนาดหมู่บ้านเล็กๆกันนะคะ ก็อันนี้เอาบรรยากาศมาให้ดู <laughs> เห็นไหมคะ เป็นตาน่ารักเห็นไหม นี่ที่เมื่อคืนมาทานข้าวที่นี่กัน นะคะ ก็เป็นโรงแรมนะคะ หมู่บ้านเล็กๆโรงแรม <laughs> โรงแรมสามประมาณสามโรงแรมอ่ะ เออ เนาะ นะคะ ก็มีรถเที่ยวกัน อ่ารถเที่ยวนะคะ มี รถพาเที่ยวแบบ one day tour อะไรอย่างงี้ก็มีนะ ก็เมื่อกี้ดู เมื่อคืนมามาทานข้าวตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นอะไรที่น่ารักตะมุตะมิ <laughs> นี่ค่ะ ทริน Tyndrum Inn นะคะ ก็ ก็มาตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปซื้อ ซื้อนม <laughs> เออนะคะ ก็จะเป็น เป็นจุดพักรถอะนะ เห็นไหม ก็จะมีพวกรถบรรทุกรถอะไรมาพัก มันเป็นทางผ่านจริงค่ะ เป็นเหมือนไฮเวย์อะ West Highway อะที่เขาบอกนะคะ ทางผ่าน ก็ ก็คือ ที่กินคงกินข้าวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบหายากลำบากนะ ร้านเยอะแยะนะคะ ก็ตรงนี้ นะ อ่า หมู่บ้านแค่นี้ละค่ะเนี่ย <laughs> เออ นะคะ ที่เติมน้ำมันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ชีวิตแบบ คนสกอตสกอต คนยุโรปนะคะ ไปค่ะ ไปซื้อของกัน